พอดีฝนตกนะครับ เราก็กลับอู่มาเช็คซ่อมบำรุงนะครับ มาพบว่าสายพานตู้นะครับ ตัวนี้ครับ 458 ครับ ดูครับ ฟันหัก สูง แข้ว ภาษาลาวเขาบอกว่าแข้วเหี่ย ผมก็ไม่รู้เนาะ ไม่ใช่เป็นคนลาว โอ้ แข้วรูด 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 แข้ววองไปจักเส้นนี่ โอ้ แข้ววองไปเส้นเดียวเนาะ เส้นนี้ยังเปลี่ยนเป็นอะไหล่ได้ครับ ไอ้สายพานตัวนี้ครับเป็นเบอร์ 458 นะครับ ถ้าสายพานตัวเดินตัวนี้เนาะ สายพานตัวเดินตัวนี้เป็น 469 นะครับ สายพานตัวเดินของ 105 เป็น 469 นะครับ วันนี้ก็ซื้อมานะครับ ตัวนี้เส้นละ 1,600 บาทครับ สองเส้นเป็น 3,200 บาทนะครับ ครับ วันหนึ่งก็หมดไปแล้วนะครับ ตอนนี้ครับ ช่างประจำรถกำลังเปลี่ยนสายพานตู้อยู่นะครับ เรียบร้อยแล้ว อ้าว ทำไมมันคือง่ายดายแท้
สิโพย
สิโพย สิโพย สีแล้วสีอีก กำลังประกอบสายพานตัวเดินอยู่นะครับ
สิโพย
ถ่ายรูปเอารอยของทีมงานช่างเซาะกราวนะ
อ๋อ ทีมงานช่างเซาะกราวนะครับ หมดจากนาเกี่ยวก็ไป
ก่อสร้าง
ก่อสร้างต่อนะครับ ใครมีงานก่อสร้างก็ติดต่อเราได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นงานต่อเติม สร้างบ้านใหม่ ย้ายบ้านเก่า
เขียวเมียเด้อ
<laughs> อย่าเด้อ ติดต่อได้นะครับ ผ่านผมก็ได้นะครับ ได้หมด อย่างนี้นะครับ คาดว่างานปีนี้ครับ คงไม่ทันครับ โทรกันระวืนระเวียเลยครับ ช่วงนี้ <laughs> ฝนตกทุกวันเลย
ฝนตกกริน
กำลังซ่อมเปลี่ยนสายพานอยู่นะครับ
โอ้ ผมถ่ายเจ็บมือ
อ๋อ ก็ถ่าย ถ่ายอยู่ ถ่ายอยู่ นี่คนขับรถเกี่ยวประจำทีมงานนะครับ ปากไม่แบง ไม่มีแรงเกี่ยว คาดว่าปีนี้สงสัยจะได้นอนนาบ่อย <laughs> ฝนตกบ่อยเหลือเกิน อาจจะมืดหน่อยนะครับ กำลังตั้งสายพานตัวเดินอยู่ครับ ว่าเปลี่ยนสายพานตู้ก็ต้องต่อสายพานตัวเดินก่อนนะครับ ถึงจะใส่ได้ ตอนนี้กำลังหมุนน็อตตั้งสายพานตัวเดินอยู่เนาะ
แคบเลยวะ
พอดีครับฝนตกเราก็ขึ้นมาเช็คซ่อมบำรุงรถ แต่ก็ไม่อยากให้ตกแล้วครับ งานไม่ได้เลยครับ วันนี้ ได้10กว่าไรก็ขึ้นกลับบ้านแล้ว
จึงได้สิอดเอา จะเลื่อนซักให้นี่มือตุนอ่า
ไอตัวที่ทำวันก่อนนะครับ บอกว่าใช้งานไม่ค่อยดีครับตัดออกแล้วครับกำลังจะเชื่อมต่อใหม่ครับ
โอ้ไทยกาฮะ เจ้ากากันปัจจุบันรอบสรุยนะ
ยังมีค้างคา
เก็บกาที่บ้านไหน เต๋ผู้มันหนมเตือนเนี่ย
นะครับ ปีนี้ครับมีแต่ข้าวล้ม
โนตีนี่เตือน โอ้ ละเลยกาตอนเร คือนู้นนะพอไม่ให้มันโยตะอึ้งเราให้ตีน โอ้ยไปคุกไงเดียวจ้า